3ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับสำหรับราศีเมถุนนะครับมาดูลักษณะแรกกันดีกว่านะลักษณะแรกนิสัยเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ แหวนไพ่ขึ้นเป็นแหวนนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบที่จะปฏิสัมพันธ์พูดคุยผู้คนนะชอบที่จะ เชื่อมโยงในการทำงานมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเขาเยอะเขาเป็นคนจิตใจที่กว้างขวางเป็นคนที่ทำอะไรก็หยิบจับอะไรก็เก่งไปหมดนะหยิบจับอะไรก็สามารถเชื่อมโยงได้ไปหมดเลยนะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีฐานะที่ดีนะไพ่ก็เป็นแหวนทองด้วยนะมาดูซิแล้วทัศนคติของตัวเขาเป็นคนอย่างไรนะครับดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ไม่แข่งยิ่งแพ้นะครับในเรื่องของความรักเนี่ยเขาเป็นคนไม่ยอมแพ้ความรักนะรักใครรักจริงรักจังเลยนะหรือถ้าบทในเรื่องของการที่เขาเจอความรักมาแย่ๆมาเยอะเพราะเขาถูกหลอกนะถูกหลอกให้รักครับเป็นคนที่เจ็บช้ำน้ำใจมาเยอะแต่ก็ไม่ยอมแพ้นะ มันเป็นพลังงานที่เขาเนี่ยจริงจังนะจริงจังกับความรักแล้วมาดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะคือเป็นคนที่ชอบเข้าหาปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเข้าหาผู้คนคนรอบข้างนะครับเป็นคนที่ชอบอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะนะเป็นคนที่เหมือนแบบหวังสิ่งไหนก็อยากจะให้บังเกิดความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องชีวิตนะครับแล้วมาดูซิว่า ตัวเขาอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นอายุน้อยกว่าคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูซิไพ่ขึ้นว่า เป็นคนต่างประเทศนะครับ เราดูซิว่าแล้วไพ่ จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของคนลักษณะที่หนึ่ง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เพื่อนไม่ทิ้งกันนะครับในเรื่องความรักคือเขาเป็นคนที่ไม่ชอบคำว่านะ friend zone <laughs> เขาไม่ชอบคำว่าแบบ มันเหมือนความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ต้องพัฒนาไปเลยอ่ะมันไม่ใช่ว่าต้องมานั่งอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งพัฒนากันบ่อยคุยกันเยอะคือเนี่ยสัญญามันมาตั้งแต่ใบแรกแล้วนะคือเขาอยากแต่งงาน เขาอยากชัดเจนเขาอยากมีความมั่นคงไปคือไปกินเองนะเขาอยากสำเร็จในเรื่องความรักเขาไม่อยากผิดพลาดแล้วเขาอยากจะชนะอย่างที่บอกไปเขาเป็นคนที่เอาชนะในเรื่องความรักนะในเรื่องความรักอยากมาพูดว่าดูกันไปก่อนนะเขาอยากจะ จีบกันเลยนะเข้าใจกันเลยแล้วก็ทลายกำแพงกันเลยดีกว่าหากคุณมาแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่ชัดเจนสักทีเนี่ยเขาบายเขาขอบายเลยนะนั้นสิ่งที่ต้องควรจะต้องระวังไพ่เตือนเลยนะว่าถ้าเจอคนนี้ต้องจริงจังถ้าไม่จริงจังเนี่ยก็ขอไปก่อน <laughs> ขอไปคนที่ก็ทางดีกว่านะครับมาดูซิในเรื่องของ ลักษณะที่2นะเป็นอย่างไร ลักษณะที่2นะครับนิสัยเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ นะดอกไม้อยู่ข้างหลังเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ <laughs> เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนรอบข้างโดยที่ไม่บอกว่าเขาเป็นใครเป็นคนที่เหมือนคล้ายๆว่าทำบุญแต่ไม่ประสงค์ออกนามเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอยู่เบื้องหลังเป็นคนชอบทำงานเบื้องหลังไม่ชอบที่จะเปิดเผยไม่ชอบมีแสงให้ตัวเองนะแล้วเป็นคนที่ดีด้วยบางทีอยากช่วยอะไรก็ช่วยเลยอ่ะไม่จำเป็นต้องมีแบบชื่อเสียงเรียงนามอะไร แล้วก็เป็นคนที่แบบเวลาจะทำอะไรมันก็ไม่ไปคิดอะไรเยอะนะชอบช่วยเหลือคนอื่นนั่นเองนะครับเอามาดูซิว่าเราเขาทัศนคติเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่กอดนะไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานของความรู้สึกตัวเขาเนี่ย คือในเรื่องความรักเนี่ยเขาก็อยากจะ support นะคนที่รักนะเป็นคนที่สายเปย์เหมือนกันอยากจะช่วยเหลือทุกอย่างไม่ต้อง คาดหวังอะไรเยอะเพียงแค่ว่าอยู่ใกล้ๆกันก็พอแล้วนะครับแล้วมาดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert นะครับ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะคือเป็นคนที่ชอบอยู่เบื้องหลังนั่นแหละเขาก็ไม่อยากที่จะอยากได้แสงอะไรมากนักเพียงแค่เห็นคนใกล้ตัวมีความสุขก็พอแล้วนะครับแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุมากกว่าคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนต่างประเทศนะครับโอ้โหคนต่างประเทศมาแล้วสองนะ มาดูซิว่าแล้วคำเตือนล่ะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ เธอผู้ไม่แพ้นะคือเขาก็เต็มที่กับความรักรักใครรักจริงนะรักใครก็ไม่ทิ้งจากกันนะเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ด้วยนะแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ชอบอะไรที่มันลังเลนะเขาอยากแต่งงานนะอยากแต่งงานอีกแล้วนะดูสิไพ่ขึ้นสัญญาณทั้งสองลักษณะเลยนะเพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและเหมือนเขาผ่านโลกยิ่งเขาอายุมากกว่าคุณแล้วเนี่ยเขายิ่งไม่ไปคิดอะไรเยอะแล้วอะนะชัดเจนไปเลยดีกว่าจะชอบก็บอกไม่ชอบก็โอเคเขาพร้อมที่จะทำใจนะหรือให้รอจริงๆคนนี้ก็รอได้เหมือนกันแต่ขอให้ชัดเจนก็พอนะครับก็ต้องระวังดีเพราะคนที่คาดหวังเยอะเนี่ยมันก็เป็นความทุกข์ที่เยอะแล้วก็เป็นความทุกข์ที่มันเกิดจากความคาดหวังทำให้เกลียดได้ง่ายด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องของลักษณะที่3ลักษณะที่3นะลักษณะสุดท้ายเป็นอย่างไรโดยนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่แบ่งชิ้นเค้กนะครับคือเขาเป็นคนที่ ทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจอะนะมีการเจรจาเก่งพูดเก่งนะเป็นคนที่คิดไวทำไวนะเป็นคนที่ทำอะไรแบบทำจริงอะ ทุกๆอย่างที่ทำมันต้องสำเร็จนะอ่ะมาดูซิแล้วทัศนคติเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ ร่มสีเทานะครับในเรื่องความรักเขาพร้อม support นะไพ่จะเป็นสายเปย์ด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะเขามีโอกาสที่จะ ชอบที่จะ ช่วยเหลือนะผู้คนคนรอบข้างชอบที่จะ ทำอะไรก็ตามเรื่องความรักก็ support นะคนรอบข้างก็ช่วยนะคนรักก็ช่วยพร้อมที่จะกางร่มพร้อมที่จะกางร่มพร้อมที่จะ support ความรู้สึกนั่นเองนะครับแล้วมาดูซิว่าตัวเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert นะครับ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะชอบช่วยเหลือคนชอบเข้าหาผู้คนเห็นคนตกทุกข์ได้ยากไม่ได้ต้องมีการแบ่งปันช่วยเหลือชอบที่จะเหมือนเติมเต็มคนอื่นแล้วมันรู้สึกเติมเต็มจิตใจตัวเองไปด้วยนะ อ่ะมาดูซิแล้วเขาอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณไพ่ขึ้นว่าอายุมากกว่าคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับแล้วมาดูซิว่าคำเตือนนะครับไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างสำหรับลักษณะที่3 ไพ่ขึ้นเป็นไพ่หรือนะครับไพ่ขึ้นพลังงานของความ สร้างความมั่นใจคือเขาอยากมั่นใจในความสัมพันธ์นะคือถ้าคุณเจอลักษณะที่3เนี่ยมันคือ ความชัดเจนนะเพราะพร้อมเปย์มาไพ่ขึ้นเรื่องเงินเรื่องการช่วยเหลือมาเขาพร้อมจะ support ทุกอย่างกับใครก็ตามที่เขารักใครก็ตามที่เขาชอบดังนั้นเขาเป็นเหมือนคนที่ขี้เหงา <laughs> เขาเป็นคนที่อยากจะ support ดูแลเพียงแค่มีเวลาให้กันเพียงแค่มี ความชัดเจนให้ซึ่งกันและกันและเขาพร้อมที่จะเต็มที่กับทุกๆความสัมพันธ์แต่ว่าหากมีความไม่ชัดเจนเข้ามาเนี่ยมันให้เป็นการทำลายความสัมพันธ์ได้ด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเหมือนกันนะครับมาดูในเรื่องของสถานที่กันบ้างนะครับจะเจอที่ไหนได้บ้างทั้ง3ลักษณะนี้ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่งานนะอาจจะไม่โอกาสได้เจอทั้งเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานได้เป็นคนที่อายุเยอะคนที่ต่างชาตินะในช่วงนี้มีการปฏิสัมพันธ์นะเกี่ยวกับต่างชาติงานไปติดต่อสื่อสารไปต่างประเทศก็มีโอกาสได้พบไปเจอกับงานเฉพาะเจาะจงที่คุณได้ไปนะครับ2ไปขึ้นในเรื่องของค้าขายนะในช่วงนี้ก็ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าไปเที่ยวตลาดนะไปต่างจังหวัดไป ตามร้านค้าต่างๆก็มีโอกาสได้พบได้เจอได้ด้วยเช่นกันนะครับ3ไปขึ้นในเรื่องของเชฟต่างประเทศหรือเปล่าหรือว่าในช่วงนี้คุณได้ไปร้านอาหารร้าน ห้างสรรพสินค้าต่างๆหรือไปกินอาหารได้เจอคนโต๊ะข้างๆก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับมาดูลักษณะที่ต้องระวังดีกว่าลักษณะที่ต้องระวังเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นสุมไฟนะ ต้องระวังเหมือนกันมันเป็นถ่านไฟเก่าหรือเปล่ารักเก่าหรือเปล่านะอ่ะดูซิไพ่ว่าอย่างไรต่อเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเขามาขอความช่วยเหลือนะเนี่ยนะเขามาขอความช่วยเหลือในสิ่งที่คุณนะมีนะอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ คุณ มีหรือโอกาสที่คุณมีแล้วเขามาขอความช่วยเหลือตัวคุณหรือมาขอคำปรึกษาตัวคุณก็ได้ด้วยเช่นกันเนี่ยครับไพ่ขึ้นเป็นการออกปากเข้ามาหาทั้งในเรื่องของการทักแชทโลกออนไลน์หรือการเข้ามาหาถึงประตูหน้าบ้านตัวคุณเนี่ยก็มีโอกาสได้พบไปเจอหรือไปเจอนี่นะไปตามสถานที่ต่างๆที่คุณไป ใกล้บ้านคุณไปตามตลาดไปตามร้านค้าร้านที่คุณไปพบไปเจอหรือเคยเจอเขามาก่อนเนี่ยเขามาเซอร์ไพรส์ตัวคุณเนี่ยก็มีโอกาสได้พบไปเจอกับรักเก่าที่มาทำสร้างความวุ่นวายสร้างความปวดหัวให้ตัวคุณก็ได้โดยเช่นกันต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ